วันนี้ที่พรรคประชาธิปัตย์ที่นั่นมีการประชุมคณะทำงานฝ่ายกฎหมายโดยนำกฎหมายพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พิจารณาเจตนารมณ์ของบัญญัติและบทลงโทษเพื่อเตรียมตัวในการต่อสู้คดียุบพรรค คณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายและนายบัณฑิตสิริพันธ์หัวหน้าสำนักงานทนายความเสนีปราโมทร่วมประชุมพิจารณาแนวทางการต่อสู้คดียุบพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่กกต.ลงมติกระทำการผิดกฎหมายพรรคการเมืองกรณีเงินบริจาค สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทและกรณีเงินสนับสนุน ยี่สิบเก้า ล้านบาท นายนิพิฏฐ์เปิดเผยกับทีวีไทยว่าวาระสำคัญของวันนี้อยู่ที่การนำพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการว่าด้วยพรรคการเมืองของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นกฎหมายที่บังคับใช้ระหว่างมีการกระทำที่เกิดขึ้นตามข้อกล่าวหา ขณะเดียวกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือกฎหมายที่กำลังบังคับใช้ระหว่างคดีจะถูกยื่นฟ้องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องนำมาศึกษารายละเอียดโดยเฉพาะเจตนารมณ์ของกฎหมายในแต่ละมาตราที่เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหา และหลังจากนั้นจะเชิญผู้ที่ถูกพาดพิงหรือเกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหามาร่วมให้ข้อมูลและกำหนดเป็นแนวทางในการต่อสู้คดียุบพรรค ขณะที่นายชวนยืนยันที่จะพิจารณาวางแนวทางในการต่อสู้คดีโดยไม่ประมาทและกล่าวย้ำที่จะต้องนำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลกับข้อกฎหมายพร้อมกับเปรยถึงผู้ทำหน้าที่ทนายในการต่อสู้คดีต้องมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ มีรายงานว่าการประชุมคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคในวันนี้คณะทำงานต่างลงมติเห็นตรงกันที่จะให้นายชวนรับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมหรือทนายในการต่อสู้คดีโดยยกร่างหนังสือคำสั่งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วรอเพียงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะหัวหน้าพรรคลงนามแต่งตั้งระเบียบของพรรคแต่ก็มีข้อมูลที่จะเปลี่ยนให้นายบัณฑิตเป็นหัวหน้าทีมแทนซึ่งน่าจะได้ข้อสรุปในที่ประชุมวันนี้ด้วย ส่วนข้อมูลที่ต้องเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นจะประกอบด้วยนายบัญญัติบรรทัดฐานอดีตหัวหน้าพรรคนายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์อดีตเลขาธิการพรรคนายนิพนธ์บุญญามณีนางสาวสุพัชรีธรรมเพชร ตลอดจนคณะกรรมการบริหารพรรคชุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งมีนายอภิสิทธิ์เป็นรองหัวหน้าพรรคในขณะนั้นด้วย